บ้านไร่สวัสดี ผ่านโปรเจกต์ฟ้าทะลายโจรจำนวน 25,000 ต้น กับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน เราต้องขอขอบคุณมูลนิธิเก้ายั่งยืน และมูลนิธิเอิร์ธเซฟหรือมูลนิธิรักดินรักน้ำที่เป็นทุกกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆกิจกรรม วันนี้ลุงป๋องเกษตรกรอาชีพ ที่อาสามาเป็นทัพหน้า ในการพาให้เราไปรู้จักกับวิถีเกษตรกรแบบพอเพียง ในวันนี้บ้านไร่สวัสดีเราจะเริ่มต้นกับการเรียนรู้การปลูกผักเพื่อสร้างความรู้เรื่องเกษตรกร วันนี้เรามาเตรียมดินกับลุงป๋องกันนะคะ เราได้เมล็ดพันธุ์จากตลาด79นำมาทดลองเตรียมแปลง หมักดินที่ลุงป๋องบอกว่าต้องฟื้นดินขึ้นมาเติมอากาศ ช่องว่างให้พรุนขึ้น และนำขี้วัวหรือปุ๋ยคอก มาเติมเพื่อเป็นการสร้างอาหารให้พืชสำคัญมากนะคะ ถ้าปลูกผักการนำมูลวัวควายหรือไก่ มาใช้จะทำให้ผักเจริญเติบโตและน่ารับประทานมากๆ เราไม่ใช้เคมี เราใช้แนวคิดที่พี่ไก่สัณหจุฑาจิราธิวัฒน์ประธานเอิร์ธเซฟบอกเราว่าตุ๊กเราต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ ซึ่งวันนี้มันเป็นการตั้งต้นของบ้านไร่สวัสดี ที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ ลุงป๋องบอกเราว่าอีก1อาทิตย์กลับมาดูว่าเมล็ดหรือเบี้ย ผักจะเจริญมากน้อยแค่ไหน แล้วจะนำมาแยกลงแปลงปลูกเลี้ยงให้เติบโตเป็นผักต่อไป วัสดุที่ลุงป๋องนำมาใช้ก็เป็นวัสดุที่เก็บในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้ง ซึ่งนำมาบังแดดให้เมล็ดช่วงแรกก็หาง่ายๆ ไม่วุ่นวายอะไร วันนี้ลุงป๋องถือว่าเป็นปราชญ์ของบ้านไร่สวัสดี ในการที่จะนำพาเราไปสู่เกษตรอินทรีย์ ซึ่งวันนี้บ้านไร่สวัสดีเราเลือกผักที่จะมาทดลองปลูก ก็เป็นผักสลัดพวกโอ๊กเลสคะน้าฮ่องกงและที่สำคัญนะคะ วันนี้เราได้ทำพืชสวนครัวของบ้านไร่สวัสดี ก็มีมะนาวกะเพรา ขิงข่า มะเขือเปราะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ ซึ่งต่อไปบ้านไร่สวัสดีก็จะมีผัก เกษตรอินทรีย์ เป็นของตัวเองไม่ต้องไปซื้อในตลาดแล้วค่ะ